สวัสดีค่ะ อยู่กับแพรวหัสยาเช่นเคย และนี่คือรายการ The Financial รายการที่จะมาย่อยเรื่องการเงินยากๆ ให้คุณเข้าใจได้ง่ายๆ ภายในเวลา 3 นาทีค่ะสำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 2 แล้วนะคะ ก็จะเล่าเรื่องต่อจาก EP แรก ใครยังไม่ได้ดูเนี่ยสามารถคลิกดูตรงนี้ได้เลย และสำหรับวันนี้ค่ะ แพรวจะมาบอกถึง 5 เคล็ดลับในการเก็บเงินแบบง่ายๆ ที่คุณสามารถทำตามได้นะคะ รับรองเลยค่ะว่าจะมีเงินใช้แม้ในสภาวะฉุกเฉินค่ะ มาเริ่มกันที่เคล็ดลับที่ 1 กับการบันทึกรายรับรายจ่ายค่ะ เพราะว่าวิธีนี้เป็นวิธีเบสิกเลยที่แต่ละคนเนี่ยคงเคยมีคุณพ่อคุณแม่หรือคนที่บ้านสอนมาตั้งแต่เด็กๆ ใช่ไหมคะ การจดบันทึกรายรับรายจ่ายประจำวันจะทำให้เห็นนะคะว่าเราใช้เงินกับอะไรไปบ้าง ถ้าเกิดว่าเรามีรายจ่ายมากกว่ารายได้คงเหลือ แบบนี้เนี่ยเพื่อนๆคงต้องกลับไปย้อนดูแล้วล่ะค่ะว่าเรามีค่าใช้จ่ายอะไรที่อาจจะไม่จำเป็น หรือจำเป็นน้อยที่สุดที่สามารถตัดออกไปได้บ้าง เคล็ดลับที่ 2 นั่นก็คือการเปิดบัญชีเงินฝากแบบประจำค่ะ เพราะบัญชีเงินฝากแบบประจำจะทำให้เราได้รับดอกเบี้ยมากกว่าบัญชีออมทรัพย์แบบปกติ ซึ่งบัญชีเงินฝากแบบประจำนะคะ ตอนนี้มีอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.3 ถึง 2.15% ต่อปีค่ะ อธิบายให้เห็นภาพง่ายๆค่ะ สมมุติว่าแพรวเก็บเงินฝากแบบประจำเนี่ยเดือนละ 1,000 บาทต่อเนื่อง 24 เดือนหรือว่า 2 ปีนะคะ พอครบ 2 ปีปุ๊บแพรวก็จะมีเงินอยู่ที่ 24,000 บาท แต่ไม่เท่านั้นนะคะ บวกดอกเบี้ยเข้าไปอีกประมาณ 300 ถึง 400 บาทค่ะเคล็ดลับที่ 3 ก็คือการทำให้เงินออมของเราเนี่ยงอกเงยมากยิ่งขึ้นด้วยการลงทุนค่ะ การลงทุนทุกวันนี้มีหลากหลายรูปแบบนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่รับความเสี่ยงได้ มีเงินเย็นนะคะ ก็สามารถเลือกการลงทุนได้หลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อหุ้น หรือว่าการเทรดคริปโต แต่ถ้าในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ หรือว่าเราไม่ได้มีเงินเย็นก้อนใหญ่ แล้วก็ไม่ชอบความผันผวนสูง ก็อาจจะเป็นการลงทุนในกองทุนรวมของบริษัทที่คุณทำงานอยู่ หรืออาจจะเป็นกองทุน RMF หรือว่าประกันเงินออมนะคะ ซึ่งสามารถใช้ลดหย่อนภาษีได้ด้วยรวมถึงมีทุนประกันชีวิตด้วยค่ะ เคล็ดลับข้อที่ 4 ก็คือการใช้บัตรเครดิตให้เป็นประโยชน์ค่ะ ไม่ใช่ว่าการใช้บัตรเครดิตจะไม่มีข้อดีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้บัตรเครดิตอย่างมีสติ เราจ่ายครบทุกท้ายเดือนนะคะ แน่นอนว่าเราก็จะได้ใช้สิทธิพิเศษ สิทธิประโยชน์จากบัตรเครดิตใบนั้นๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลด on top หรือการใช้แต้มในบัตรเครดิตมาแลกสิ่งต่างๆ ได้อีกเยอะแยะเลยค่ะเคล็ดลับสุดท้ายที่แพรวอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ นั่นก็คือการทำประกันสุขภาพและประกันชีวิตค่ะ ถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆป่วยต้องเข้าโรงพยาบาลต้องรักษาตัวนานๆ รับรองว่าค่าใช้จ่ายไม่น้อยเลยล่ะค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามีประกันสุขภาพไว้ การมีประกันนะคะ ถือเป็นหลักประกันให้กับชีวิตของคุณและครอบครัวค่ะ นอกจากนี้เบี้ยประกันชีวิตและประกันสุขภาพยังสามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้อีกด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับวิธีการออมเงินไว้ใช้ในยามฉุกเฉินที่แพรวนำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆในการวางแผนการเงินในอนาคตให้ไม่ติดขัด แล้วก็ใช้จ่ายกันอย่างรอบคอบนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรเรื่องการเงินนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe สำหรับช่อง Sansiri PLC จะมีเรื่องราวสาระน่ารู้ดีๆ แบบนี้มาฝากแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของแพรวหัสยาแล้ว เจอกันครั้งหน้ากับ The Financial ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ